รับหวยไทยงวดนี้ หวยไทยเป็นแนวทางนะครับผม ใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ งวดวันที่ 2 เดือนพฤษภา 2566 นะครับ บน งวดนี้บนผมชอบ 3 นะครับ เด่น 3 3 น่าจะมานะครับ งวดนี้ ส่วนตัวเจาะผมให้เป็น 39 นะครับ 39 เจาะ มีตัวกันนะครับ กัน 30 นะครับ โอเค สองตัวเน้นๆ 39 แล้ว 3 ตัวนะครับ 3 ตัว หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 เดือนพฤษภา 2566 นะครับ 66 3 ตัวเจาะก็จะมี 0 3 9 เน้นๆนะครับ แล้วก็กัน 1 3 9 นะครับผม ส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะครับ 039 เน้นๆ อย่าลืมนะครับตัวนี้ซื้อเป็น 039 นี้อย่าลืมเป็น 6 กลับนะครับผม เผื่อมันมาตรงมาโต๊ดยังไงก็ดูด้วยนะครับ ต่อมาเลขล่าง เลขล่างที่ผมชอบเลขล่างหวยรัฐบาลไทย งวดนี้ผมชอบ 0 นะครับ เด่นล่าง เด่นล่างคือ 0 นะครับ 0 หวยงวดนี้ 0 น่าจะมาล่าง โอกาสมาเยอะมากนะครับ 0 0 ตัวนี้ ตัวเจาะสำหรับเลข 2 ตัวล่างนะครับ แนะนำหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ ผมชอบ 03 นะครับผม 03 กันนะครับ กันไว้เผื่อมันออกแบบตัวคล้ายตัวกลับเลข 3 ก็คือ 8 นะครับ กันคือ 08 นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 พฤษภา 2566 นะครับผม โดยแอดพรนำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ใครชอบก็ตามนะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านไป เพราะว่ามันเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนเลขกำลังวันนะครับ กำลังวันผมจะให้ไป 3 ตัวมันจะมาตัวนะครับ เลขกำลังวัน กำลังวัน เป็นเลขกำลังวันนะครับ มีวันนี้เลขกำลังวันหวยออกวันที่ 2 พฤษภาออกตรงกับวันอังคาร มันก็จะมีเลขกำลังวัน วันอังคารก็จะมี 7 นะครับ มี 3 แล้วก็มี 4 นะครับ ที่มีเด่นๆก็คือ 3 ตัวนี้นะครับ เลขกำลังวันอย่าลืมนะครับกำลังวัน ก็สำหรับหวยแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 2 เดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ แนวทางตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเด่นบนคือ 3 นะครับ ผมเจาะผมได้ 39 นะครับ กัน 30 3 ตัวก็ได้ 039 นะครับ กัน 139 นะครับ ส่วนล่างเด่น 0 นะครับ เด่น 0 ผมชอบ 0 นะครับ เจาะ 03 นะครับ ตัวกันคือ 08 ครับ 3 กับ 8 เหมือนคล้ายๆตัวเดียวกันนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้งวดนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดี รับทรัพย์เต็มๆ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับผม โดยผมแอดพร ขอให้ผู้ชมทุกท่านจงมีโชคมีชัยรับทรัพย์รวยๆกันทั่วหน้านะครับผม สวัสดีครับ